ซูมสักเล็กน้อยนะครับ ทดสอบครับ อ่า check one two วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามานะครับเรียนรู้กันเนาะครับ ขออนุญาตติดตั้งไมค์สักครู่ครับ อ่า นะครับ วันนี้นะครับมีหัวข้อพิเศษนิดนึงนะครับพอดี เอฟ ซี ถามเข้ามาเนาะเกี่ยวกับหลักการนะครับของการฝึกนะครับ improvise นะครับไม่ใช่ improvise ดิการนำโน้ตมาใช้นะครับ การนำโน้ตมาใช้อ่า ขออนุญาตนะครับสักครู่เนาะ อ่าเดี๋ยวเช็คอินเทอร์เน็ตนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตสักครู่ปุ๊บ อ่าโอเค ครับ อ่าน่าจะชัดดีเนาะ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงนะครับ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทั้งสองท่านนะครับ อ่าสวัสดีครับพบกับคุณตัวเช่นเคยครับอ่ะขยับมาใกล้ๆนิดนึงวันนี้นะครับคุณตัวได้ รับคำถามมานะครับว่าฝึกสอนนะครับช่วยแนะนำการการใช้โน้ตในคอร์ดหน่อยนะครับ ทีนี้คุณตัวก็ได้มีโอกาสนะครับบ้างสัก หลังจากทำแผนการสอนเสร็จเนาะอ่ะ ใช้เวลากันสักครู่นะครับแล้วก็มีหลักการอธิบายเป็นเหตุเป็นผลของการฝึกทฤษฎีดนตรีด้วยนะครับอ่ะคุณตัวจะนิยามง่ายๆนะครับยกตัวอย่างคอร์ดนะครับเพราะว่าการนำโน้ตในคอร์ดมาใช้เราเราต้องมีคอร์ดก่อนอันดับแรก พอมีคอร์ดแล้วสองเราต้องมาเรียนรู้ ตัวโน้ตที่อยู่ในคอร์ดนะครับสามเราจะเอาเมโลดี้มาจับแล้วก็ pattern มาจับนะครับเช่นคอร์ดแรกโน้ตตัว C เนาะ เราจะใช้โน้ตตัวหนึ่งตัวสามตัวห้าก็ได้นะครับเป็น fix เนาะ แต่ละคอร์ดนะครับแต่ละคอร์ดมีโน้ตที่เราจะต้องใช้สามตัวนะครับเช่นคอร์ด C โน้ตคอร์ด C โน้ตในคอร์ด C มีโน้ตตัวโด มีซอน นะครับโดมีโซตัวนี้โดมีโซตัวนี้เนาะ นะครับผู้ตัวเขียนมาแล้วโดมีซอนนะครับหรือว่า C E F นะเออ C E G นั่นเองนะครับต่อไปที่สองครับ คอร์ด A minor A minor คือตรงนี้นะครับ A minor จะใช้โน้ตลาโดมีเนาะลาโดมี หรือว่าตัวนี้ก็ได้นะครับลาโดมีตัวนี้ก็ได้หรือว่าดา ตัวนี้ก็ได้นะครับ A minor นะครับได้หมดนะครับต่อไปครับคอร์ดที่สามคือคอร์ด D minor อ่ะอาจจะเล็กนิดนึงนะครับแคปหน้าจอไว้แล้วกัน นะครับมีโน้ตเลฟาแล้วก็ลานะครับเลฟาลา เลลาฟาหรือว่าเลฟาลาตรงๆเลยก็ได้เลฟาลา นะครับต่อไปคอร์ดสุดท้ายนะครับคือคอร์ดลงนะครับก็คือคอร์ด G นั่นเอง G มีโน้ตซอน ที แล้วก็เล ซอน ที เลนะครับซอน ทีแล้วก็เลนะครับซอน ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ก็จะทำเป็นสองชุดนะครับ คอร์ดแรก A อ่า C A minor D minor แล้วก็ G นะครับ ต่อไป C A minor นะครับ ตัวนี้จะเป็น F เนาะ คอร์ด F ก็จะมีฟาลาโด ฟาลาโด ฟาลาโดนะฟา ฟา ลา ตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วสุดท้ายก็เป็น G เหมือนเดิม แล้วก็ลงคอร์ด C นะครับ ครูตั๋วจะอะดัมนะครับ ดัมคอร์ดเข้าไปก่อนนะครับ อ่า one two three four A minor D minor บรรทัดสอง C A minor F G สองสามลงคอร์ด C อ่า อืม F G ลงคอร์ด อ่า อ่า โอเคนะครับ พอเข้าใจเนาะ สิ่งที่เรา adapt ไปเมื่อกี้นะครับ มี C A minor D minor G นะครับ <coughs> C A minor F G แล้วก็สุดท้ายก็ลงคอร์ด C นะครับ ทีนี้เรามาไล่นะครับ อ่า คอร์ดแรก C เรา เราเล่นโน้ตแต่ละตัวก่อนนะครับ ไล่ไล่ root ของมันก่อนก็ได้นะครับ เช่น C เล่น C นะครับ A minor เล่น A นะครับ F เล่น อ่า F นะครับ แล้วก็ G เล่น G แล้วก็สุดท้าย C ก็เล่น C นะครับ one two three four สองสามสี่ อ่า แล้วก็เล่น G ไปโด พอเข้าใจไหมครับ อ่า C เล่น C A minor อ่า เดี๋ยวครูตั๋ว เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอดับผิดเป็นนิดนึง ทีนี้ เอานี้กัน เมื่อกี้มันอธิบายไม่ค่อยชัดเจน เดี๋ยวตัวจะเป็นคอร์ดละสี่จังหวะ C สอง สาม สี่ A minor สอง สาม สี่ D สอง สาม อัดเป็นตัวขาวก่อนแล้วกันเนาะ อ่า โอเคนะครับ ขอล้างเมมก่อนนะครับ one two three four ตัวละสี่จังหวะ A minor ครับ D minor ครับ G ครับ สี่บาร์แรกไปแล้ว สี่บาร์หลัง C A minor F G ลงคอร์ด C อ่า A minor D minor G อ่าดูทางคอร์ดกันนะ อ่า อืม F ไป G แล้วก็ลงไปคอร์ด C ทีนี้เราลองท่องโน้ตครับ โด อ้าว ลา เล ซอน ท่องโน้ตกันนะ โด อืม ลา ฟา ฟา โซ โด ทีนี้มาเล่นครับ โด ลา เล ซอน โด ลา ฟา ซอน ทีนี้เราจะเล่นเป็นย้ำตัวของมันเอง เราเล่นตัวละสี่ครั้ง อ้าว อ่า ลา อ่า พอได้ไอเดียไหมครับ ทีนี้เก็ตครับ ทีนี้เราจะเอาโน้ตข้างเคียงมันไป เช่น อ่า เราเล่นโดนะเมื่อกี้เนาะ ต่อไปโดขึ้นไปอีกเลโด นะครับ คุณตัวจะโดเลโดเลโดอย่างนี้เนาะ ต่อไปลาก็ลาทีลาทีลาจะเอาโน้ตของมันขยับไปที่หนึ่งลาทีลาทีลานะครับ หรือว่าจะเอาโน้ตคู่สามก็ได้โดมีโดโดมีโดมีโดอย่างนี้ก็ได้นะเป็นคู่สามก็ได้ลาโดลาโดลาแล้วก็เลฟาเลเลฟาเลฟาเลแล้วก็ซอนซอน อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่คุณตัวเจ้าโน้ตที่ขยับจากตัวของเขาไปอีกหนึ่งตัวเช่นโดก็โดกับเล นะครับ ลาก็ลากับที นะครับ ตัวเลก็เลกับมีนะครับ แล้วก็ตัวซอนก็ซอนกับลา อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ two three four G C เลโดเลโด R F ที่ อ่า อ้าว อ่า ทีนี้พอได้แล้วเราลองหัดแต่งทำนองครับโด เราเล่นอีกสามตัวโดเรมีเลโดลาทีโดทีลาอ่าแล้วก็แต่งโน้ตเพิ่มครับไปอีกสามตัวนะครับเลก็จะเป็นเลมีฟามีเลเราไปซอนก็เป็นซอนซอนลาทีลาซอนอย่างนี้นะเพิ่มอีกสามตัวของตัวมันเอง โดเล่นโดเรมีเลโดนะครับ ลาเล่นลาทีโดทีลานะครับเลเล่นเลเลมีฟามีเลนะครับซอนเล่นซอนลาทีลาซอนอย่างนี้เนาะ อ่าส่วน F ก็ฟาซอนลาซอนฟาอย่างนี้นะเตรียมตัวครับ อ้าว เล ซี โดเรมีเลโด อ่ายัง สไลด์ด้วยก็ได้ อ่านะครับ ทีนี้ เราลองผสมนะครับโน้ตเอา เป็นอาจจะเป็นอ่า arpeggio ก็ได้นะครับโน้ตหนึ่งสามห้าเลยเช่นโดมีซอนมีโดมีซอนมี อย่างนี้ก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้นะเป็น arpeggio เลยนะครับ ตื้อเดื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 อ แต่ว่าวิธีนี้นะครับ มันจะมันจะคล้ายๆเป็น pattern อ่ะนะถ้าเราใช้เป็น arpeggio เลยนะครับทีนี้เวลาเราเล่นนะครับเราก็หาตัวหนึ่งนะครับ สไลด์หาทางคอร์ดเช่นเราจะ fix โน้ตอ่ะสมมติครูตั๋ว fix นะครับต่อไปวิธีนี้นะครับเวลาเอาไปใช้แล้วก็เป็นเพลงจริงสมมติ ครูตั๋วจะเล่นตัวโดนะคอร์ด C ครูตั๋ว fix ตัว ตัวที่หนึ่งนะครับ คอร์ดอันนี้ครูตั๋ว fix ตัวที่ อ่าห้านะครับตัวที่ห้าเนาะของคอร์ดเนาะ อ่าคอร์ด A minor ครูตั๋ว fix ตัวที่สามนะครับแล้วก็คอร์ด G ครูตั๋ว fix ตัวที่สามอย่างนี้เนาะ อ่าดูนะครูตั๋วจะ fix นะครับ fix คือคือเล่นยังไงก็ได้ให้โน้ตวิ่งเข้าหาตัวที่ครูตั๋ววงกลมไว้อ่าคอร์ด C นะครับ C ลงวิ่งหา C A มัน ก็หา E ต่อไป ก็หาฟาต่อไปก็หา G อ่าก็หา C ก็หา ก็หา E ก็หา F ก็หา G เนี่ยนะครับอ่า อ่ามันไม่ไม่มีกฎตายตัวนะแต่ว่าวิธีใส่ก็คืออย่างนี้ นะครับข้อแรกก็คือเราต้องมองเห็นภาพภาพอะไร ภาพของคอร์ดก่อน นะครับว่าโน้ตในคอร์ดมีตัวอะไรบ้างนะครับแต่เวลาเราไว้จริงๆเราก็อาจจะไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นนะครับเราก็อาจจะคิดไม่ทันนะครับแต่ว่าโน้ตในหัวเราต้องมีนะครับ สิ่งแรกที่นักดนตรีควรจะมีนะครับก็คือรู้จักโน้ตในคอร์ดก่อน นะครับพอโน้ตในคอร์ดเราฝึกไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเกิดโน้ตในในหัวของเรานะครับก็คือโน้ต pentatonic ก็ได้นะ อ่าไม่ใช่ arpeggio ก็ได้ อ่า อย่างนี้ก็ได้ก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะเล่น มันคือตัวเล่นตัวโน้ตตัวของมันเองนะครับ อ่าตัว root ของมันเองนะครับตัวคือตัวที่หนึ่งแล้วก็ไล่มันมาดาดา ตานะครับแล้วก็ แล้วก็ตัวโน้ต อย่างนี้นะครับ ก็คือบวกของตัวของมันไปอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับ เวลาเราฝึกเราพยายามนึกถึงว่าโน้ตที่อยู่ข้างหน้าคือโน้ตตัวอะไรนะครับอ่าเอาอีกทีแล้วกัน อ่าคุณตัวมีเห็นคอร์ด C นะครับ อ่า A minor นะครับ อ่านึกไว้นะ ต่อไปเราเติมเมโลดี้เข้าไป สองสามโดเรแม กลับที่เดิม อ่านะครับ อ่าทีนี้นะครับพอเราได้ทางคอร์ดแล้วนะครับเราอาจจะเปลี่ยนทางคอร์ดใหม่ก็ได้เนาะอีกสักทางคอร์ดนะครับอ่าตัวขออนุญาตนะครับขออนุญาตวางก่อนนะ อ่าอีกสักทางคอร์ดหนึ่งนะครับ คอร์ดนี้เราเปลี่ยนได้ตลอดนะ อ่าอันนี้ทางคอร์ด C ก็แคปหน้าจอไว้แล้วกันนะครับ ทีนี้อีกทางคอร์ดหนึ่งสมมตินะครับ ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์มีคนคอมเมนต์ถามไหมนะครับจากถามอะไรก็ถามมาได้นะอ่าโอ้หลายหลายคอมเมนต์ให้ครูตั๋วไล่ตอบแล้วกันนะครับคืออย่างนี้อันต่อมา เราเขียนไว้เลยอ่าเราจะเอากี่คอร์ดนะสองสามสี่ นะครับแล้วก็หนึ่ง อ่าเราสี่คอร์ดเนาะสี่คอร์ดสี่สี่ทางก่อนง่ายๆ โอ้ยเจ็บคอท่านผู้ชมครูตั๋วเป็นภูมิแพ้ด้วยนะครับ มันก็เลยพูดลำบากถ้าเจออากาศเย็นๆหนาวๆหน่อยลมๆหน่อยนะครับอ่าต้องขอไปนิดนึงเปลี่ยนคอร์ดนี้เป็นคอร์ด G เนาะ G คือคอร์ดที่หนึ่งเนาะ นะครับ E minor คือคอร์ดที่สอง A minor เป็นคอร์ดที่สาม และ D เป็นคอร์ดที่สี่อย่างนี้นะ pattern ที่สองขึ้นต้นด้วย G นะครับต่อไป E minor C แล้วก็ D นะครับทีนี้พอเรารู้ทางคอร์ดแล้วสิ่งที่เราต้องกระทำก็คือครูตั๋วบอกว่า ต้องรู้อ่า target note หรือว่าโน้ตในคอร์ดนะครับ G ก็จะมีโน้ตตัวซอน ตัว ที ตัวเรเนาะนะครับ E minor ก็จะมีโน้ตตัวมี ตัวซอนตัวที อันนี้ไปเรียนรู้นะนะว่าโน้ตอะไรอยู่ในคอร์ดไหนบ้างนะครับครูตั๋วได้สอนไปเยอะแล้วล่ะ ตรงนี้ A minor ก็ลาโดมีนะครับ คอร์ด D ก็เรฟา sharp นะตรงนี้นะแล้วก็ลา นะครับแล้วก็คอร์ด G ครับก็เป็นซอน เหมือนเดิมครับ ที เร เล่นตัวเดิมก็ได้นะครับ E minor ก็มีซอน ทีเหมือนเดิม คอร์ด C ก็มีโดมี ซอนนะครับหรือว่าจะเขียนข้างบนก็ได้โดตัวนี้ก็ไม่ไม่ผิดนะเลก็เรฟาลา อ่า เร ฟา sharp นะครับ แล้วก็ลาสุดท้ายก็ลงตัวโน้ตตัว G นะครับ G ก็คือซอนทีเร นี่อ๋ออ่าแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับให้เราอัดคอร์ดเข้าไปอ่า ตัวจัดคอร์ดเข้าไปเนาะ อ่าเตรียมตัวนะครับ One two three four อ่าตัวทีนะครับ ลืมเปิด volume ตัวที อ่าทำไมนะครับ อ่า one two three four G E minor A minor D ย้อนมา G E minor C แล้ว แล้วก็ลงคอร์ด G อ่าคอร์ด G เข้าลน E minor C A minor D อ่านะครับ ทำแบบเดิมเลยนะครับอันดับแรกก็เล่นตัวมันก่อนเล่นเล่นโน้ตในตัวของเขาก่อนคือตัวที่หนึ่งก่อนก็ได้นะครับ เพราะเราจะ fix root ก่อนอ่าเนี่ยเล่นตัวไหนเราก็วงกลมไว้ เราจะโฟกัสโซโล่ไปที่โน้ตตัวไหนจะเอาตัวไหนมาใช้เราก็วงกลมไว้ครับ อ่าอย่างเงี้ยนะอันนี้อย่าลืมเป็นคอร์ดจบนะ อ่า คุณตัวก็เล่นไปครับ one G R G อ่าอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับก็คือ fix ที่ตัวมันก่อนนะครับทีนี้พอเราคล่องแล้วนะครับพอเราคล่องแล้วมันไม่ยากเนาะวิธีนี้ทำเหมือนกับวิธีเดิมทีนี้ครูตั๋วจะสอนวิธีนะครับที่เราจะให้ฝึกให้คล่องก็คือเราจะต้องหาเมโลดี้นะครับหรือว่ากรุ๊ปโน้ตหรือกรุ๊ปจังหวะพร้อมกับคอร์ดเข้าไปอ่ะครูตั๋วจะอัดเป็นคอร์ดเป็น pattern นี้ครับ อย่างนี้นะอ่ะ one one two three four อ่า คอร์ด D seven นิดนึงนะ รอบสองครับ รอบสี่ครับ อ่า two three คุณตัวได้ G แล้วครับ E minor นะครับ A minor อ่า คิดเมโลดี้ไปเลยครับ C แล้ว G อ่านะครับอะไรทำนองนี้เนาะ นะครับนี่คือหลักการเล่นนะครับนี่คือหลักการเล่น หรือว่าให้ง่ายกว่านี้นะครับอาจจะเอาแค่สี่บาร์แรกบนไปก่อนก็ได้นะครับมี G E minor A D นะครับอ่ะคุณตัวสมมติไม่ได้ยาวแบบเมื่อกี้นะครับคุณตัวจะอัดวนลูปแค่สี่คอร์ดนะอ่าเหมือนเดิมครับอัดไปครับ อืม สี่คอร์ดนะครับ G G D G G C A minor ได้ อ่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพอเข้าใจเนาะ หลักการเอาไปใช้นะครับก็น่าจะพอเข้าใจนะครับ อ่าประการแรกเลยนะครับอ่ามาสรุปร่วมกันนะครับประการที่หนึ่งคือเรารู้ว่าบล็อกคอร์ดนั้นนะครับอยู่ในระดับคอร์ดโน้ตอะไรนะครับ สองนะครับเรารู้โน้ตในคอร์ดนะครับเช่นว่าโน้ตคอร์ด G เนี่ยมีโน้ตตัวอะไรบ้างนะครับซอนทีเรหรือเปล่าหรือว่ามีซอนทีหรือเปล่าอันที่สามก็คือเราเอาโน้ตในคอร์ดเราเลือกมานะครับเช่นใช้โน้ตตัว G แล้วก็ตัว G มาใช้โน้ตตัว E แล้วก็วงกลมตัว E มาใช้โน้ตตัว A แล้วก็วงกลมตัว A มาใช้โน้ตตัว F sharp เราก็วงกลมโน้ตตัว F sharp มานะครับมันก็จะได้ โน้ตนะครับในคอร์ดที่เราฝึกได้ง่ายขึ้นนะครับ ในคอร์ดที่เราฝึกได้ง่ายขึ้นแล้วก็โน้ตที่เราฝึกอยู่ประจำเนี่ยนะครับมันก็จะคุ้นชินกับบล็อกคอร์ดนะครับสุดท้ายมันก็จะเหลือบล็อกคอร์ดเช่นคอร์ด G อ่า หรือว่าตัวนี้ อ่าครับ A minor ก็ D ก็ หรือว่า D ตัวนี้ หรือว่า หรือว่า D ก็ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับด้วย ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับเรานะครับอ่ามาทวนอีกรอบนะครับอ่าสมมุติครูตั๋วจะเอาทั้งหมดนี้มารวมกันนะ อ่า เล่น G เล่น G อย่างเดียวก่อน E minor เล่น E minor อย่างเดียวก่อน A minor เล่น A อย่างเดียวก่อนแล้วก็ D เล่น D อย่างเดียวก่อนสอง สาม สี่ แล้วก็ ทีนี้โน้ตใกล้เคียง A D สามโน้ตอ่ะ E A D อ่า กบที่ห้า A ตัว อ่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ ให้ฝึกเอานะครับให้ฝึกเอาหนึ่งเรียนรู้หลักการของคอร์ดนะครับสองก็คือเรียนรู้ทางคอร์ดนะครับว่ามีทางไหนบ้างนะครับสามก็เลือกโน้ตมาใช้นะครับโดยลักษณะ pattern ก็เป็น pattern ง่ายๆอย่างที่ครูตั๋วได้ฝึกพาฝึกพาทำเนาะ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้น่าจะเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สมควรกี่เวลาเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไปถึง ท่านที่ถามมาด้วยนะครับครูตั๋วก็ทำสอนไปแล้วหรือว่าใครอยากให้เจาะ ทีละประเด็นนะครับโน้ตในคอร์ดหรือว่าการหลักการนำมาใช้นะครับอย่างเป็น pattern หรือว่า step by step ก็หรือท่านไหนที่ไม่ทันก็อยากให้ครูตั๋วได้ทำวิดีโอสอนแบบละเอียดกว่านี้ก็ยินดีนะครับวันนี้มาไลฟ์สดให้เพื่อเป็นไอเดียในการเอาไปฝึกนะครับขอให้มีความสุขการเล่นกีตาร์ครับสวัสดีครับ